안녕นะคะ กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับเพจแพรอยู่นี่แล้วก็เพจ Order Beauty นะคะ ซึ่งวันนี้เกมบรรลัยมาอีกแล้วนะคะ ทีมงานค่ะอยากลองของอีกแล้วว่าแบบเอ้ยแพรจะตอบได้ไหมเกมอะไรคะน้องออนวันนี้
ปิดตาทายเครื่องสำอางค่ะ
ปิดตาทายเครื่องสำอาง ซึ่งไม่รู้เลยว่ามันจะให้กูจับหรือมันจะเอาเนื้อมาหยดหรือจะยังไงนะคะ วันนี้ผ้าปิดตา prop และนี่ก็คือแบบขนาดผ้าปิดตายังเป็นของ Lancôme นะคะ ซึ่งก็มีขายที่ Order Beauty เช่นกัน ไว้ปิดตานอนนะคะ ดีงามแล้วก็สวยดูหรูดูแพงด้วยนะคะ ก็ต้องปิดตาใช่ปะขอลองเนื้อก็ได้โอเคเดี๋ยวจะพูดจะอธิบายฟังละกันอ่ะมาค่ะพร้อมชอบลองของที่จัดให้ โอเคค่ะ ฮึบ กวนตีนอันนี้มันคือขวดน้ำอ่ะ
น็อต
น็อตยื่น
น็อตยื่นก็คืออันเนี้ยไม่ใช่สกินแคร์แต่ว่าเอาขวดน้ำมากวนตีนกูกูเคลี้ยงได้ปะวะ เอเอาไปมันคือขวดน้ำอ่ะขวดน้ำบ้านกูด้วยมาค่ะข้อแรกค่ะ ฮึบมาเป็นขวดนี่คือไซส์ทดลองหรือเปล่าอ่ะ ซึ่งฝาแบบนี้เทปมีลงมาแบบนี้ตอบเลยได้ปะ
ได้
มั่นใจป่ะคะ
ค่อนข้างมั่นใจมากอ่ะเนี่ย
จะดมก็ได้นะ
แล้วเปิดมาเป็นแบบนี้ด้วย คือมันใช่แน่ๆ คือในใจเราอ่ะคือมี Sulwhasoo First Care อยู่ ซึ่งเป็น packaging ใหม่ของปี 2020 แล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็น pre serum ก็คือเป็นแบบลื่นๆ แล้วกินโสมมาแบบนี้ตอบเลยค่ะ Sulwhasoo First Care Serum ปี 2020 ค่ะ
ถูกค่ะ
อาจารย์จ้าจ้า จริงๆ แค่ขวดก็ตอบได้แล้วอะค่ะ แล้วก็ไซส์นะคะก็คือไซส์ 15 มิลนั่นเอง สนุกจังเลยสนุกจังเลยง่ายจัง
ข้อสองค่ะ
ข้อ 2 ค่ะ ตอบเลยได้ปะ
โอ้โห
โอ้โห
เร็วมาก
Estée Intense แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อความชัวร์มันอาจจะเป็น eye ก็ได้นะคะ อาจจะเป็น eye ก็ได้ แต่ว่าถ้า eye มันจะโค้ง ก็ค่อนข้างตอบได้เลยตอบเลยได้ป่ะ5มิลง่าย easy ว่ะเนี่ยแล้วก็มีเอ้ยมีอันนี้ขึ้นมาอะแดปเตอร์ขึ้นมา ใช่เพราะรุ่นใหม่จะมีพอดีเราซื้อไซส์จริงไงไซส์เล็กเราไม่ได้ใช้ ตอบเลยแล้วกันค่ะ เป็น Estée ANR Intense Serum 5 มิลค่ะ
ถูกค่ะ
อาจารย์จ้าจ้าง่าย easy มากๆ easy มากๆมาค่ะชิ้นต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 ค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือจับปุ๊บตอบได้ปั๊บเลยนะคะ Lancôme Bi-Facil ค่ะ
โอ้โห
ถูกค่ะ
30 มิลอาจารย์จ้าจ้าโอ้ย easy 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 จังเลยอ่ะ อยากให้เห็นลูกตาตอนนี้มากว่าฉันหัวเราะทางสายตาเว้ยอยากให้เห็นหน้ากูมากเลย มา อันนี้มีอยู่ 2 แบรนด์ที่เป็นแบบนี้ ถ้าไซส์นี้นี่คือสกินแคร์หรอ ซึ่งแบรนด์ที่ทำสกินแคร์ขวด dropping แบบนี้ก็จะมีตั้งแต่ Armani แต่ว่า Armani มันใหญ่กว่านี้นิดนึงว่ะงั้นขอลองเนื้อ ทำกินนะ ใช่ Armani Prima Serum ค่ะ
มั่นใจไหมคะ
ทำไมอ่ะมันตอบกวนตีนจังวะ ใช่ดิแป๊บนึงนะ
แน่ใจเหรอ
แป๊บนึงนะ จับก่อน ทำไมตัวนี้มันดูถูกๆวะ กวนตีนกูอีกแล้ว จะตอบถูกอยู่แล้ว แต่ Prima Serum มันเล็กขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ โอ๊ย มันก็ Armani อ่ะ กูตอบ Armani Prima Serum ค่ะ Armani Serum เฉยได้ปะ
ได้ได้ได้
ยังไงกูก็ผิดอยู่ดีแหละ อันนี้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์จริงๆ
คำตอบสุดท้ายไหม
คำตอบสุดท้ายค่ะ Armani Serum
ถูกค่ะ
Easy มากๆเลย นี่ขนาดไม่ชัวร์นะ เพราะแบบไม่ค่อยได้ใช้อันนั้นน่ะเป็น Smart Serum นะคะ เมื่อกี้นี้ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส มาค่ะ หลอดๆนะคะ ซึ่งมีป้ายแป๊บนะสคบไทยมีไหม มีป้ายสคบของในไทย เฮ้ย มีสติกเกอร์แปะแบบนี้ ขอดูเนื้อนะ เพราะหลอดๆมันเยอะมากแพลงตอนแน่ๆ ลายแพลงตอนกลิ่นแรงมากเลย เฮ้ย แต่มันมีหลายแบรนด์ที่เป็นแบบนี้อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ แพลงตอนก็ไม่แรงขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบีบก่อนบีบขอบีบลองเนื้อแป๊บนึงนะคะ มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวถ้าเป็นรองพื้นนี่คือ6เละเทะเลยนะมึง เนื้อลื่นๆอ่ะ กลิ่นดีอะอะไรวะ Biotherm คิดว่าใช่อะ Plankton Emulsion แต่ไม่ใช่ถ้า Plankton Emulsion มึงน่าจะเอาหลอดไซส์ใหญ่ที่เป็นสีขาวอีกอันหนึ่งมา แต่ว่าอันเนี้ยก็น่าจะใช่ แต่มันกลิ่นน้ำหอมมันแรงเกินอะแต่ว่าถ้าจะกลิ่นน้ำหอมขนาดเนี้ยมันต้องเป็นแพลงตอนอะไม่งั้นไม่ใส่น้ำหอมมันหนักขนาดเนี้ยซึ่งถ้าไซส์เนี้ย5มิลคิดว่าเป็น Biotherm Plankton Emulsion ค่ะคำตอบสุดท้าย
ถูกค่ะ
ปิงปอง
เห็นปะ คือไม่ชัวร์เพราะไซส์เว้ย เพราะว่าไซส์เล็กอะ14 มิลมันต้องแบบยาวกว่านี้อะเกือบตายแล้วกู มาอันต่อไปค่ะ มาหลอดอีกแล้วเท่ไซส์นี้น่าจะมี 10 มิล มีสติกเกอร์สคบประมาณนี้ สกินแคร์ใช่ปะ บีบโดนปะ
อีกนิดนึง
เอาเอา
อ๋อพอแล้วค่ะ
เยอะปะเนี่ย นี่เยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
อุ๊ย อะไรอะเนื้อแบบเนื้อเยอะมาก กลิ่นไม่มี น้ำหอมไม่เยอะ ไซส์นี้ ใช่ เพราะว่าถ้าไซส์เนี้ยที่มีอ่ะ ถ้าครีมจะเป็นกระปุก แต่ถ้าเป็นเซรั่ม มีใบปะ อันนี้กูไม่เคยใช้อ่ะ
ใช้
ใช้หรอ
ใช้หลอดใหญ่หมดไปหลายหลอดด้วยค่ะ
เดี๋ยวกันแดดหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะไซส์นี้กันแดดว่ะ แล้วเป็นเนื้อนี้ด้วย อันนี้คือกูไม่เห็นสีไงอี กูก็ไม่รู้ไงว่าถ้าแบบไม่เห็นสีก็รู้เลยเป็นคืออะไร ตอบแล้วกันค่ะ Lancôme UV
สุดท้ายไหม
สุดท้าย Lancôme UV แน่นอน
ถูก
ถูกสิ ถูกสิ10 มิลเนี่ยไซส์นะ10 มิลแน่นอน แต่แบบรุ่นอะไรไม่รู้นะ เพราะแบบตอนนี้คือมือกูเลอะป่ะ มีสีป่ะ
หูวาวมากเลยไม่มีสีไม่มีสีไม่มีสีกูรู้
ไม่มีสีอ่ะไม่สีงั้นเอาค่าเจลอ่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ
เฮ้ย หลอดใหญ่ด้วยอันเนี้ย ถ้าหลอดใหญ่ขนาดเนี้ย 20 มิลขึ้นไปก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์นะคะ จับก่อนฝาอยู่ตรงนี้ หลอดแบบนี้ โฟมล้างหน้าหรือเปล่าวะ ไซส์เนี้ยก็คือน่าจะ 20 มิลถึง 20 มิลถึง 30 มิลอะบิดนะ
บีบระวังหน่อยนะคะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วด้วย แต่ว่าเป็นน้ำน้ำหรออีมาแนวเนื้ออย่างนี้ก็หมดเลยอะพวกมึงใจร้ายกับกูมากเลยรู้ปะเนื้อแบบนี้หรอ โฟมล้างหน้าแล้วแหละ กลิ่นแตงกวามาละ Face Cleanser ค่ะ เป็นคำตอบสุดท้าย
อีกนิดนึงได้ไหมมัน
ชื่อเหรอ Face Soy Cleanser ค่ะ
ถูกค่ะ
ปิงปอง
เอ้ยพวกมึงเนี่ยกูเก่งใช่ไหมล่ะ กูเก่งใช่ไหมล่ะ เออ กูก็ว่ากูเก่ง มาค่ะ โฟมล้างหน้ากู ตอนนี้กับนาฬิกากูนะคะ ไปแล้วค่ะ อีนาฬิกากู อุ้ยหนักมาเลยไซส์จริงหัว dropping ตอบเลยได้ปะโอ้ย อันเนี้ยถ้าเดาไม่ผิดนะคะแล้วก็ฝาแบบเนี้ยมีน้ำหนัก D&G แน่นอน มันคือไอ้นั่นอะเป็น base ผสมรองพื้นอะจำชื่อไม่ได้จริง D&G รองพื้นตอบแบบ D&G รองพื้นไอ้นี้ได้ปะ primer รองพื้นผสมกันอยู่ในขวดเดียวแล้วมี SPF มีใบ้ๆไหม
ความลับอะค่ะ กรอบ
อะไรวะ D&G Secret Shield เป็นรองพื้นรุ่นที่มี base ในตัว30 มิลขวดขาวฝาทอง
คำตอบสุดท้ายไหม
คำตอบสุดท้ายจ้ะ
ถูกค่
ปิงปอง
ปิ๊งปองเฮ้ยที่ผิดหรือยังผิดหรือยังผิดหรือยังยังไม่ผิดเลยอะ
ะ
เอาโหฝาแบบนี้ไซส์นี้น่าจะ Lancôme Eye แน่เลยเพราะว่าไม่มีตูดสังเกตนะคะตูดถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปจะเว้าตูดเข้าไปนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่คิดว่าน่าจะ Estée ไม่ก็ Lancôme ที่เป็น eye cream แน่นอนไซส์5 มิล ฝาอยู่ไหนอีมึงมาพุกมึงทำกับกูอย่างนี้เลยเหรอมีฝาด้วยถ้ามีฝาน่าจะเป็น eye ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนเนื้อเนื้ออยู่นี่
ไม่อยู่ข้างใน
เนื้ออยู่นี่ ฮึบ Estée Eye แน่เลยอะเดี๋ยวนะฝาต้องกลมๆนิดนึงป่าวะหรือว่า Lancôme วะหรือว่า Fresh วิตามินเดี๋ยวนะ Fresh วิตามินครีมคำตอบสุดท้าย
ให้ไหม ถูกค่ะ
ไม่ให้ได้ไงก็ต้องถูกสิ
ขาดไปคำหนึ่ง
ในขาฟันหนึ่ง
ขาดคำว่าอะไรไปวะ
เนตรา
นิต้า
กูตอบวิตามินแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วกระปุกเขียวฝาขาวแหมชัวร์กูชัวร์มากมาค่ะ อันเนี้ยนะโอ้โหหลอดยาวด้วยถ้ายาวขนาดนี้จับก่อน ฝาแบบนี้ฟิวชั่นนี้ ไม่มีกลิ่นเนาะ
ต้องลองบีบดูนะ
อ่ะดูนะว่าบีดออกปะ
โอเคออกมาแล้วค่ะ
ออกแล้วด้วยเหรอ ทำไมไม่รู้สึกเลยวะเหนียวมากเหนียวจนไม่น่าจะใช่สกินแคร์ เดี๋ยวนะ มาร์กเหรออะไรอ่ะอันนี้ยากนี่ยากมีสคบอยตรงนี้
เป็นลายเดียวที่กับที่พี่แพรชอบ
ลายเดียวกับที่กูชอบโฟมล้างหน้าแน่นอนเหนียวแบบนี้โฟมปะวะใช่ดิมันเหนียวขนาดนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นหลอดนี้แล้วเว้ย Kiehl's Calendula Wash
คำตอบสุดท้ายไหม
30 มิลด้วย
ถูกค่ะ
ปิง
ปิงปองปิงปอง
เหนียวแข็ง
เหนียวมากเลยมึงเหนียวมากตอนนี้
เหนียวแก่ตอนนี้โฟ ขึ้นอย่าถู
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปค่ะ เฮ้ยหลอดจิ๋วอันนี้น่าจะ3 มิลซึ่ง3 มิลก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนี่สคบด้วยมีในห้างไทยสติกเกอร์ออกมาแบบนี้ถ้าแปะสติกเกอร์แบบนี้นะคะก็จะมีอยู่แค่ Biotherm ยิปแซงกูซวยแล้วอะตรงนี้นะ
ออกแล้วออกเยอะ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 แล้ว
ออกยัง ออกเยอะแล้วด้วยเหรอแปลว่าเป็นเล็กๆแต่ว่ารู้เรื่องเหรอนี่อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงนั้นเลยเยอะมาก
ไม่เห็นสีอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พี่ปิดตาอยู่ครับไม่เห็น
ใช่
ก็ใช่ไงก็คือแบบก็คือกูอยากเห็นสีอะกลิ่นน้อยถ้ากลิ่นน้อยก็จะเป็นแบรนด์ที่ออร์แกนิกหน่อยๆเนื้อแบบนี้เฮ้ยเห็นแล้วนะเนื้อมันแตกเป็นน้ำนิดนึงว่ะมีสีปะ
ไม่มี
ไม่มีสี
ไม่มีสี
แต่กำลังดูว่ามันแบบซึมแบบไหนอันนี้อะไรอะไม่มีกลิ่นด้วย
เป็นแตกเป็นน้ำไปแล้ว
ไม่มีกลิ่น คิดอยู่ว่ามันคือเซรั่มใช่ปะก็คือเซรั่มอยู่แล้วแหละเพราะมันแตกเป็นน้ำได้อะช่วยเรื่องอะไรอะเนี้ย
เติมน้ำให้ผิว
เพิ่มความชุ่มชื้น
ที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวไม่ใช่ base ด้วยแล้วก็เป็นน้ำแตกลงไปด้วยอ่ะตอบก็ได้
ว่า
Biotherm Ever Plump ค่ะตัวเติมน้ำให้ผิว ไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสิ รอบรอบข้างก็ปั่นมากเลยตอนนี้
เออปั่นเก่ง
แม่กูโมโหแล้วนะอะไรวะ อ่ะ ตอบ Kiehl's Calendula อะไรวะ water อะไรวะครีมคำตอบสุดท้ายค่ะ อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
เปิดตาให้ดูค่ะ
Hydro Plumping เหรอ
ใช่
โอ้ตัวนี้ไม่ใช้ไม่เคยใช้เลย Hydro Plumping คิดไม่ออกเลยพอเป็นน้ำแตกรู้เลยว่ะอันเนี้ยเราพลาดเองเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เขามานานมากแล้วเป็นตัวเติมน้ำให้ผิวที่แบบเป็นเนื้อเซรั่มพลาดที่หนึ่งข้อแล้วอ่ะ
ข้อต่อไปนะคะ
อุ๊ย มาเป็นขวดแก้วปึ๊บฝาแบบนี้ตรงๆขวดตรงๆอันนี้ base ปะวะไม่ใช่อ่ะเหมือน base Espoir เลยอ่ะ ถ้าเหมือนซาวซูเลยวะแต่ว่าไม่ใช่อ่ะหาที่กดลองเนื้อก่อน มาแล้วด้วย แป๊บ ไม่มีน้ำหอมขวดฝาแบบนี้อ่ะนึกไม่ออกอ่ะมันจะต้องเป็นแบบ base ใช่ปะแล้วเนี่ยวาวๆใช่ไหม Espoir Dewy Glow ค่ะ primer คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย สุดท้ายถูกค่ะ
ปิ้งปอง
เฮ้ยเพราะฝาเลยเว้ยปกติเซรั่มทั่วไปก็จะเป็นแบบฝาตัดมาแต่เนี้ยมันมีความแบบมนขึ้นมานิดนึงแล้วขวดมันตรงๆ อันนี้ข้อ
สุดท้ายแล้วค่ะข้อสุดท้าย
สุดท้าย
แล้ว
มีหลอดแบบนี้เฮ้ยแค่จับหลอดมันอ้วนมากเลยอะ ฮึบ
พอแล้ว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 
อุ๊ยเหนียว กลิ่นแบบไม่มีกลิ่นด้วยอะคุ้นมากเหมือนฉันใช้อยู่ไม่นานมานี้แล้วก็เนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงมีคำใบ้ไหมอะ
เป็นสกินแคร์
เป็นสกินแคร์ไม่ใช่รองพื้น
แต่มีสีแปลว่าเป็นมาร์คที่เป็นแบบสีสีมาร์คที่มีสีจะมีแค่ Origin ไม่มีน้ำหอมตอบ Origin Mask เลยได้ปะ
มาร์กอะไรมี
โอ้ยจินมีมาร์คกี่ตัวมึงรู้ป่ะตอบกูมามีมาร์คกี่ตัวตอบมาดิ
มีหลายตัว
มีเขียวมีขาวมีดำมีเยอะมากมี
ส้ม
10 minute ด้วยแต่ถ้าบอกว่ามีสีเนี่ยต้องเป็นแบบหลอดสีเขียวแล้วก็เนื้อโคลน
มีส้มด้วย
clay mask ค่ะ คำตอบสุดท้าย
ปิ๊งปอง
เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันแห้งไปเลยเว้ยแปลว่ามันกำลังดูดที่ผิวอยู่ หมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
ผิดหนึ่งข้อ ฮัลโหล อันนี้ขอได้ปะขอเลย ในแบบในฐานะที่เราตอบถูกเพราะว่าเราอยากได้ตัวที่มาดูดสิวเซียนอะไรพวกนี้พอดี สนุกมากเลยค่ะมียากกว่านี้ปะผิดข้อเราเองนะ ผิดอันตัวที่เราแบบไม่คุ้นเคยแบบไม่ได้ใช้มานานแล้วเท่านั้นเองแต่นอกนั้นก็ตอบได้อยู่เห็นปะทุกตัวนะคะมีขายที่ Order Beauty นะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งของดีของแท้ของเยอะนะคะ ถ้าคุณใช้ตัวไซส์เล็กต่างๆเนี่ยคุณจะใช้ได้เยอะมาก คุณจะรู้จักเครื่องสำอางเยอะมากเพราะคุณใช้ไซส์เล็กนั่นเองปรึกษา Order Beauty ทักไลน์มาเถอะนะคะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ว่าแบบตอนนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้างตัวไหนมีตัวไหนที่ราคาคุ้มค่ามีโปรอะไรบ้างต่างๆ คุณจะได้แบบเข้ามาสู่โลก beauty ของเรานะคะ ฝากติดตามเพจแพรอยู่นี่เพจ Order Beauty กด subscribe นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook อะไรไว้ให้หน่อยเนาะเราตั้งใจทำคอนเทนต์นี้มากๆเลยนะคะ สนุกกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันกับแพรอยู่นี่ บ๊ายบายเก่งอ่ะ